เมนูอาหารทางภาคเหนือที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ไส้อั่ว สอง จ่อผักกาด สาม แกงบะหนุน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกงขนุน สี่ แกงแคไก่ ห้า อ่องปู หรือภาษาไทยเรียกว่าอ่องปู หก ขนมเส้นน้ำเงี้ยว หรือภาษาไทยเรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยว เจ็ด ข้าวซอย แปด น้ำพริกหนุ่ม เก้า น้ำพริกอ่อง สิบ ยำจีนไก่ หรือภาษาไทยเรียกว่ายำเนื้อไก่ สิบเอ็ด ข้าวกั้นจิ้น สนใจเมนูไหนก็ฝึกลองทำดูได้นะครับ